เดี๋ยวก็ชนเลย
เอ๊ะ
แล้วก็ชนรถ
ไม่ชนสิรถต้องไม่มีชนเราต้องซื้อรถไม่มีชนมาขายใช่เปล่า
ชนดิ
ไม่เอารถชนไม่เอา สวัสดีครับก็ตอนนี้กำลังเดินทางไปดูรถคันหนึ่งเนาะ นะครับเป็น Civic FE นะครับ หนึ่งจุดห้า อี แอล Plus นะครับผมปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์คันนี้แค่หมื่นเดียวเองนะครับ ก็เป็นคันที่เราลงรูปไว้เมื่อวันก่อนเนาะสีขาว นะครับ รถน่าจะสวยน่าดูนะครับ ไมล์แค่หมื่นกว่านะครับแล้วก็เราเช็คประวัติศูนย์เรียบร้อยนะครับไมล์แท้แน่นอนนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูสภาพตัวจริงอีกทีหนึ่งนะครับรถไม่ได้มีอะไรนะครับรถเจ้าของไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็ขายตัดภาระแค่นั้นเองนะครับผมก็สภาพรถเดี๋ยวเราก็ไปดูตัวจริงกันไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับคันนี้น่าจะต้องปิดไฟแนนซ์นะครับของกรุงศรีนะครับเดี๋ยวจัดการเอกสารอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพรถกันว่าจะสวยสักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะมารายงานให้ดูนะครับผมถ้าไงใครหา เอ บี อยู่ก็ติดตามกันได้เลยคันนี้นะครับไมล์น้อยนะครับ รถสภาพน้องๆป้ายแดงขนาดนี้นะครับ ใครที่พลาดคันที่แล้วนะครับผมที่ไมล์หมื่นกว่าก็รอคันนี้ได้เลยนะนะครับผม โอเคนะครับถ้าไงขอตัวเดินทางก่อนอืมโหลดซ้ายหลบไว้ก่อน พื้นที่อันตราย นี่ถึงแล้วก็ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ โอเค พ้นแล้ว ฮัลโหลครับโอเคผมเข้าซอยธนาคารออมสินแล้วครับ
ฮัลโหลครับ อ่า เข้าซอยแล้วตรงมาเรื่อยๆครับ
ได้ครับแล้วก็ยังไงต่อครับ โอเคถึงแล้ว
ไม่เจอไม่ได้ ไม่เจอไม่ได้เลย
นี่ จอดเลยแล้วกัน
ไม่เจอไม่ได้
โอเคนะครับถึงแล้วเรียบร้อยก็ขออนุญาตไปดูรถก่อนละกันเดี๋ยวถ้าไงรายงานให้ดูกันเนาะนะครับติดตามกันนะคันนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูก่อน
ไปดูหานอ่ะ
ไป ไปเลย ก็ตอนนี้อยู่หน้ารถเรียบร้อยนะครับ Civic เอฟ อี คันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม อี แอล Plus นะครับผม ก็นะครับ รถสวยนะครับ ตัวถังเดิมนะครับผม ตัวถังเดิมน็อตเนิร์ดไม่มีขยับสีเดิมทุกชิ้นเลยนะครับ คันนี้นะครับ แล้วก็ไมล์คันนี้เพียงแค่ หนึ่งหมื่น เท่านั้นนะครับ รถบ้านนะครับ รถบ้านๆเลยเนาะ นี่บ้านจริงๆ มาซื้อที่บ้านเจ้าของนะครับ รถสวยมากนะครับ เรื่องสภาพไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ไมล์หมื่นเดียวนะครับ ไม่ต้องลุ้นเนาะ เดี๋ยวมาดูสภาพภายในกันสักหน่อยนะครับ ภายในกิ๊บกิ๊บนะครับผม เนียนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาดใหม่ก็นะครับ ป้ายแดงนะครับ แท้ๆเลยนะครับ เลขไมล์แค่หมื่นเดียวเท่านั้น น่าใช้มากๆนะครับ ไมล์หนึ่งหมื่นนะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ กุญแจครบสองดอกนะครับผม คันนี้ติดไฟแนนซ์ของกรุงศรี เดี๋ยวผมจัดการปิดให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันสักหน่อยนะครับ ห้องเครื่อง โอเค ห้องเครื่องนะครับ ก็ใสๆเนียนๆนะครับ ตามสไตล์รถไมล์หมื่นเดียวนะครับผม ซื้อรถกับคาร์แม็กนะครับ ปลอดภัยได้นะครับ เราชัดเจนในเรื่องของที่มาที่ไปของรถอยู่แล้วนะครับผม ยังไงก็ขออนุญาตฝากคันนี้ไว้ด้วยนะนะครับ เดี๋ยวไปทำเอกสารลูกค้าก่อนนะครับ ทำเสร็จเดี๋ยวเอากลับเต็นท์กันเลยนะครับ ไปแต่งจัดทรงใหม่ให้หล่อๆนะครับผม โอเคนะครับ ยังไงก็ขออนุญาตเดินทางก่อนนะครับผม บ๊ายบายนะครับ ติดตามกันคันนี้นะครับ บาย